เอาละฮะเรียกได้ว่าหลังจากทำแล้วมันก็ต้องทำให้ครบจริงๆฮะหลังจากทำ3ไททันเสร็จลูกพี่ใหญ่อย่างลุงจีแมนศัตรูตัวร้ายของเราก็ต้องมาด้วยสิครับจะพลาดไปได้ยังไงและใช่ฮะตอนนี้เพื่อนๆทุกคนอยู่กับรวมทุกร่างของลุงจีแมนทั้ง 23 ร่างซึ่งผมขอบอกเลยว่ามันเยอะกว่าที่ผมคิดอีกมาในร่างแรกกันเลยครับก็คือร่าง G Toilet 1.0 เป็นร่างที่โผล่มาครั้งแรกในตอนที่ 7 ครับซึ่งลุงแกร่างนี้ยังไม่มีอะไรเลยครับเป็นเพียงแค่ส้วมตัวใหญ่เฉยๆโดยจุดเด่นของลุงแกในร่างนี้ก็คือลุงแกจะมีความสามารถในการยิงเลเซอร์ออกจากตาได้นั่นเองครับซึ่งหลังจากที่เรารู้กันแล้วว่าลุงจีแมนของเราคือ Astro Toilet ผมก็อยากจะรู้จริงๆเลยครับว่าคุณบูมแกจะเชื่อมโยงมายังลุงจีแมนยังไงว่าลุงจีแมนแกมาจากไหนทำไมลุงแกร่างแรกถึงได้มีแค่นี้ซึ่งผมขอบอกเลยว่าร่างนี้เป็นร่างที่อยู่มาอย่างยาวนานมากๆถึงตอนที่ 35 เลยครับถัดมาคือร่างที่ 2 คือ G Toilet 2.0 หรือก็คือลุง G-Man 2.0 ครับเป็นร่างที่ลุงแกได้รับการอัปเกรดครั้งแรกในตอนที่ 38 ครับซึ่งในร่างนี้ลุง G-Man ของเราจะมาพร้อมกับ jetpack และมีเลเซอร์ 2 อันเรียกได้ว่า Last Scientist Cameraman ของเราถึงกับกลับบ้านเก่ากันเลยทีเดียวถัดมาร่างที่ 3 จะเป็น G Toilet 2.1 Refine หรือก็คือลุง G-Man 2.1 ฉบับปรับปรุงครับโดยในร่างนี้จะปรากฏตัวขึ้นมาในตอนที่ 47 เรียกได้ว่าลุง G-Man คือทำทุกอย่างเพื่อที่จะสู้กับ Titan TV Man นั่นแหละครับเพราะลุง G-Man คือใช้ช่วงเวลาทั้งหมดที่ Titan TV Man มาซื้อเวลาให้เพื่อยื้อเวลาให้ตัวเองได้อัปเกรดขึ้นมาสู้กับ Titan TV Man ครับซึ่งก็สู้ไม่ได้นะอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาในการหนีไปอัปเกรดน้อยเกินไปซึ่งในร่างตอนที่ 47 หรือร่าง 2.1 เมื่อลุง G-Man จะมีปืนเลเซอร์ที่ดีขึ้นครับแต่คือถ้าเราสังเกตจากร่าง 2 ในร่าง 2.1 เหมือนที่ปืนจะมีอะไรเคลือบมาอีกชั้นหนึ่งด้วยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับเพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไรผมคิดว่ามันน่าจะช่วยให้ปืนยิงแม่นขึ้นมั้งครับและในร่างนี้จะมีเกาะกันด้านขวากับด้านซ้ายเพิ่มขึ้นมาด้วยซึ่งถามว่าช่วยอะไรไหมไม่ครับโดน Titan TV Man กระซวกเกือบตุยอยู่ดีแต่ลุงแกวางแผนเหลี่ยมด้วยการลุมเอาไว้แล้วฮะซึ่งก็ทำให้ลุงแกชนะจริงๆครับถัดมาร่างที่ 4 ก็คือร่าง G Toilet 2.0 Injure ลุง G-Man 2.0 ร่างบาดเจ็บครับซึ่งก็คือร่างตอนที่ 47 นั่นแหละครับที่โดน Titan TV Man กระทืบไปนั่นเองแต่ Titan TV Man เองก็จุกเหมือนกันเรียกได้ว่าจอแตกกันเลยทีเดียวถือว่าชัยชนะในครั้งนี้เป็นของลุง G-Man จริงๆครับถัดมาคือร่างที่ 5 ครับก็คือ G Toilet 2.2 Yellow Glass หรือก็คือ G Toilet 2.2 ร่างแว่นเหลืองนั่นเองครับโดยในร่างนี้จะโผล่มาในตอนที่ 49 และ Point of View ในตอนนี้คือพี่ข้างรักนั่นเองซึ่งในร่างนี้จะไม่ได้ต่างอะไรจากร่างเดิมมากครับแค่ได้รับการซ่อมแซมมาเฉยๆเท่านั้นและได้ใส่แว่นเหลืองซึ่งในตอนนั้นมีหลายๆคนเดาว่าเป็นผลกระทบจากการที่จ้องลำแสงของ Titan TV Man มานานเกินไปนั่นเองครับถัดมาคือร่างที่ 6 ร่างที่ 6 ลุง G-Man ก็จะกลายร่างเป็น G Toilet 3.0 หรือก็คือลุง G-Man 3.0 นั่นเองเรียกได้ว่าในร่างนี้ยังคงใส่แว่นเหลืองเอาไว้อยู่และลุงแก จะมีปืนเลเซอร์ถึง 6 อันเลยครับ ซึ่งในร่างนี้จะมาปรากฏตัวขึ้นในตอนที่ 57 ครับ ในร่างนี้เรียกได้ว่าถึกทนจริงๆ เพราะลุงแกสามารถรับค้อนของ Titan Cameraman ได้แบบสบายๆเลย แต่น่าเสียดายครับ ที่ความแรงของเลเซอร์ไม่ได้แรงมากพอ ที่จะทำอะไรกับ Titan Cameraman พี่ใหญ่ของเราได้เลย ถัดมาร่างที่ 7 ครับ ในร่างที่ 7 ลุงแกจะกลายเป็น G Toilet 3.0 Injure หรือก็คือลุง G-Man 3.0 ร่างบาดเจ็บนั่นเองครับ ร่างนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นร่างที่ลุงแกพ่ายแพ้ Titan Cameraman ไป ก่อนที่จะบินหนีไปนั่นเอง ซึ่งก็เป็นตอนที่ 57 เช่นกัน ถัดมาคือร่างที่ 8 ก็คือร่าง G Toilet 4.0 โดยร่างนี้จะเป็นร่าง G-Man 4.0 ครับ ซึ่งกว่าพี่แกจะโผล่มาอีกที ก็คือตอนที่ 67 เลยครับเรียกได้ว่าใช้เวลา 10 ตอนเป๊ะๆในการไปรักษาตัวเอง จากตอนที่ 57 ที่โดน Titan Cameraman กระตืบไป โดยในร่างนี้ผมขอบอกเลยว่าลุงแกโคตรทรงพลัง อาวุธปืนนี่คือแรงมาก คือยิงใส่พี่ Titan Cameraman ทีเดียว พี่ Titan Cameraman ล้มพับเลยครับเรียกได้ว่ามันโคตรแรง นอกจากนั้นเหมือนลุงแกจะบินเร็วขึ้นอย่างมากด้วย แต่ก็นั่นแหละฮะ ต่อให้อัพปืนมาแค่ไหน จุดเด่นของลุงจีแมนก็คือการหนีนั่นเอง พอเจอกับ Titan TV Man มาทีเดียว ลุงแกก็เผ่นแนบสงาน ถัดมาคือร่าง9ซึ่งผมขอ spoil ไว้เลยว่า ตั้งแต่ร่างนี้ไปคืออย่าว่าผมนะฮะ ไปว่าวิกินะ เพราะว่าแต่ละร่างคือผมรู้สึกว่าเอ็งนับทุกเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย แต่คือบางร่างผมก็ว่าสมเหตุสมผลนะ อย่างร่างที่ 9 นี้ ผมว่าก็ถือว่านับได้ โดยร่างที่ 9 จะเป็น G Toilet 4.0 Battle Mode หรือก็คือลุง G-Man 4.0 ร่างต่อสู้ครับ ซึ่งจะเป็นร่างจากตอนที่ 72 ที่โผล่มาในช่วง 3 นาที 18 วิที่ลุง G-Man แกใส่หน้ากากอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะยิงลำแสงเลเซอร์สู้กับ Detenor Astro Toilet นั่นเองครับ และใช่ฮะ ลุง G-Man เองก็เหลี่ยมทุกดอกจริงๆ ด้วยการเอาพวกจรวดพีชีพมา และทำให้ลุง G-Man แกชนะ การยิงโต้ลำแสงได้ครับ ผมขอเรียกร่างนี้ว่าร่างลุง G-Man เอาจริงได้ไหมเนี่ย แต่แล้วหน้ากากนี้ก็ถูกดึงออกโดยเจ้า Detenor Astro Toilet ไปครับปิดตำนานร่าง9ไม่ ถัดมาคือร่างที่ 10 G Toilet Holographic Shield โดยร่างนี้จริงๆมาก่อนร่าง 9 นะครับ จะเป็นร่างจากตอนที่ 72 เช่นกันโดยจะเป็นร่างที่ลุง G-Man แกกางโล่ barrier ได้แบบ Titan Cameraman ครับ แต่จะเป็นโล่สีเหลืองแทน ซึ่งโล่ของลุงแกก็จะอึดถึกทนจริงๆครับ ถัดมาคือร่างที่ 11 จะเป็นร่าง G Toilet 4.0 Berserk หรือก็คือลุง G-Man 4.0 ร่างคลั่งครับ โดยในร่าง Berserk นี้จะเป็นร่างตอนที่ 72 เช่นกัน เป็นร่างที่ลุง G-Man ใช้คลื่นเสียงได้แบบ Titan Speakerman เพื่อผลักเจ้า Detenor Astro Toilet ออกไป จากตัวของเขานั่นเอง และมันทำให้เราได้รู้เนี่ยแหละว่าลุง G-Man แกเองก็ใช้คลื่นเสียงได้ แถมรุนแรงใช้ได้เลยครับ ถัดมาคือร่างที่ 12 G Toilet 4.0 Slightly Injured หรือก็คือลุง G-Man ร่าง 4.0 แบบบาดเจ็บเล็กน้อย โดยในร่างนี้จะเป็นตอนที่ 72 เช่นกันครับ เราจะเห็นว่าลุงจีแมนเริ่มบาดเจ็บและหน้าไหม้เล็กน้อย หลังจากที่ผลักเจ้าดีเทนเนอร์แอสโต toilet ออกไปจากตัวเอง ซึ่งเราจะเห็นว่าลุงแกมีรอยนิดหน่อยครับ และใช่ฮะ ถัดมาคือร่างที่ 13 G Toilet 4.0 Broken Glasses หรือก็คือลุง G-Man 4.0 ร่างแว่นแตกฮะ แม่ตะกี้บาดเจ็บเล็กน้อย คราวนี้แว่นแตกก็นับสินะ เอวิกิเอ้ย โดยในร่างนี้จะปรากฏขึ้นในตอนที่ 72 เช่นกันครับ ร่างนี้แว่นจะแตกจากการพุ่งผ่านเจ้าดีเทนเนอร์แอสโต toilet นั่นเองฮะเรียกได้ว่านับก็นับเอ้า เออข้ามข้ามข้าม ถัดมาร่างที่ 14 ครับ G Toilet 4.0 No Glasses ผมหัวจะปวด ลุง G-Man ร่าง 4.0 แบบไม่มีแว่นครับตะกี้แว่นแตกแต่ยังใส่อยู่ไง เออ ก็ได้เนอะคนเรา รอบนี้ร่างไม่มีแว่น ก็เลยเป็นร่างใหม่ แต่ถ้าถามว่าแว่นหลุดไปได้ยังไง คือรอบแรกโดนดีเทนเนอร์แอสโต toilet ชนแว่นแตก เป็นร่างที่ 13 รอบ 2 โดนชนอีกทีแว่นหาย กลายเป็นร่างที่ 14 สรุปลุงจีแมนแกแว่นหลุดไปเรียบร้อยแล้วเลยครับ ไปครับ ข้ามข้าม ถัดมาที่ร่างที่ 15 G Toilet 4.0 without middle left cannon หรือก็คือลุง G-Man 4.0 ร่างไม่มีปืนใหญ่ด้านซ้ายตรงกลางครับ จะเป็นตอนที่ 73 ครับ โดยที่ร่างนี้ คนที่ทำให้ลุง G-Man ปืนด้านซ้ายหายไปก็คือ ตัวของพี่ใหญ่นักโจรกรรม ที่เขาจะใช้ตัวของมือ Astro Toilet ดึงปืนใหญ่ของลุง G-Man หลุดไปนั่นเองครับ ถัดมาร่างที่ 16 ร่างที่แล้วไม่มีปืนใหญ่ด้านซ้ายตรงกลางใช่ไหมครับ คราวนี้เป็น G Toilet 4.0 without left laser cannon หรือก็คือลุง G-Man 4.0 ปืนเลเซอร์ด้านซ้ายหายไปแล้วครับ ผมละหาวิกิแกนับทุกเม็ดจริงๆ ซึ่งในร่างนี้จะเป็นร่างตอนที่ 73 เช่นกัน โดยที่ร่างที่แล้วโดน Titan Cameraman ดูดออกไปใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้โดน titan TV man กระโดดฟันสอยร่วงไป ใช่ครับ แค่นั้นเลยฮะ ไปร่างถัดไปครับป่ะ ถัดมาร่างที่ 17 ครับ โอ้โห ร่างนี้ปวดหัวกว่าเดิมอีก จะเป็น G Toilet 4.0 ร่าง jetpack ด้านขวาหายไปครับ แถมชื่ออังกฤษอย่างยาวจนอ่านไม่ได้ ซึ่งในร่างนี้จะเป็นร่างที่ Titan Speakerman สอยไปครับ โดยการเข้าทางข้างหลังนั่นเอง ทำไมพูดแล้วมันแปลกๆ เรียกได้ว่า3ไททันคือสอยลุง G-Man ไปทีละส่วน ถัดมาคือร่างที่ 18 G Toilet 4.0 Greatly Injured หรือก็คือลุง G-Man 4.0 ร่างบาดเจ็บหนักครับ โดยในร่างนี้ก็จะเป็นตอนที่ 73 เช่นกัน ร่างนี้จะเป็นร่างที่ลุง G-Man แกเริ่มหน้าแดงและโชกเลือดครับ ซึ่งมันก็คือ damage ที่เหล่าไททันลุมตัวของลุง G-Man 4.0 จนบาดเจ็บไปเรื่อยๆนั่นเอง เมื่อก่อนเอาแต่ลุมเขาไง เจอลุมบ้างไม่ชินละสิลุง ถัดมาเป็นร่างที่ 19 ครับ จะเป็นร่าง G Toilet 4.0 Burning Head หรือก็คือลุง G-Man ร่างหัวไหม้นั่นเองครับ อันนี้คือร่างต่อจากร่างที่แล้วเลย ในร่างนี้ลุง G-Man ของผมจะโดนมีดปักคาตาจาก Titan Speakerman และหัวก็ไหม้ไปแล้วเรียบร้อยครับ และร่างที่ 20 ก็คือ G Toilet 4.0 One Laser Cannon Left หรือก็คือลุง G-Man 4.0 ร่างเหลือปืนใหญ่แค่อันเดียวครับ โดยในร่างนี้จะต่อจากร่างที่ 19 เลยครับ แต่ลุง G-Man จะเหลือปืนใหญ่แค่อันเดียว เพราะว่าโดนปิดท้ายด้วยการฟันจาก titan TV Man นั่นเองทำให้เสียอุปกรณ์ไปเพียบเลยครับ ต่อมาเป็นร่างที่ 21 G Toilet 4.0 อัปเกรด Detach หรือก็คือ G Toilet ร่างอัปเกรดหลุดครับ ซึ่งมันก็คือร่างเดียวกับร่างที่แล้วครับ ต่างกันที่ร่างนี้ คือนับรวมอุปกรณ์ป้องกันที่ titan TV Man แกเกี่ยวไปด้วยกรงเล็บด้วยครับ ผมบอกเลยว่า ผมเงิบ อันเนี้ยก็นับเหรอ ไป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 ร่างถัดไปเหอะ และร่างที่ 22 ก็คือ G Toilet 4.1 หรือก็คือร่างปัจจุบันครับ เรียกได้ว่าเป็นร่างที่บาดเจ็บสุดๆ แต่เราจะได้เห็นนะครับว่าลุง G-Man 4.1 ได้เริ่มที่จะซ่อมแซมไปบ้างแล้ว และถัดมาก็คือร่างที่ 23 ก็คือร่าง G Toilet 5.0 หรือก็คือร่างที่วางแผนไว้ว่าจะอัปเกรดครับ ซึ่งเป็นร่างที่หลายๆคนเรียกว่าจะเป็นไททัน G Toilet นั่นเอง เรียกได้ว่าโคตรเท่ซึ่งผมบอกเลยว่าจะได้เห็นแน่นอนครับไอ้ร่างนี้ เพราะตอนนี้พวกแอสโตกำลังตบตีกับพันธมิตรอยู่นั่นเองฮะ เพราะงั้นระหว่างนี้ G-Man มีเวลาไปอัปเกรดร่าง 5.0 อย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับ กับ G-Man ทุกร่าง ผมขอบอกเลยว่าร่างเยอะมากๆ ร่างเยอะจนช็อกเลยฮะ กลายเป็นตัวที่มีร่างเยอะที่สุดในวิกิเฉยเลย แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือลุง G-Man ก็อัปเกรดมาเยอะจริงๆนั่นแหละครับ ตั้งแต่ G-Man 1.0 2.0 3.0 4.0 และสุดท้ายกลายเป็น G-Man 5.0 ที่กำลังจะมานั่นเองครับ เย่ครบซีรีส์แล้วฮะ ส่วนตัวอื่นๆจะทำไหม เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับ เอาเป็นว่าครบทุกร่างของทุกตัวละครไททันหลักๆ แล้วครับ จริงๆมีปู่วิทย์ด้วยนะ แต่ปู่วิทย์กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะสิเราควรทำใหม่ครับเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูทุกร่างของ titan TV Man ก็กดตรงนี้ได้เลยฮะ